ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ตื่นมาในเช้าที่สดใสนะครับ อยู่กันที่ร้านพีพี วันนี้ก็มีถ่ายงานครับตอนเช้าของ Isuzu นะครับ วันนี้ถ่ายกับเอ่อ V-Cross นะครับ แล้วก็ชุดใหญ่นะครับ เป็นแสนเออชุดใหญ่นะครับ วันนี้ล้อแม็กแม็กยางครับเป็นเอ่อมูลค่าหนึ่งแสนอ่ะประมาณนี้นะนี่ก็กำลังเซตหน้ากองครับกำลังจะถ่ายทำนะครับ ในเช้านี้นะก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับเบื้องหลังว่าวันนี้เราถ่ายกันเป็นยังไงบ้างครับ แล้วว่ารถออกมาเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดู
กอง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 ไงกองอากาศ ได้ครับ กองกองอากาศครับผมกองอากาศกองแอร์กองเครื่อง
นะครับโตโยต้านะครับ Open Country เอ ที สาม เนี่ยเข้ากับ Isuzu V-Cross จริงๆนะครับ สวัสดีครับผมผมนะครับน้องพัท พี พี Max Center นะครับผมเป็นร้านล้อแม็กยางนะครับผมช่วงล่างหรือว่าทำทุกๆอย่างเกี่ยวกับรถยนต์ครับอยู่ที่บ่อวินชลบุรีครับ เด่นๆนะครับที่ร้านเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของยางครับแม็กนะครับแล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับครบวงจรเรื่องของยางนะครับก็จะมียางทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะออฟโรดนะครับหรือว่า comfort นะครับหรือว่ายาง soft เนี่ยเราก็มีนะครับที่พร้อมจะบริการให้ลูกค้านะครับแล้วก็เรื่องของแม็กเนี่ยเราก็มีให้ลูกค้าเลือกเนี่ยหลายลายหลายแบบนะครับและวันนี้นะครับเราได้รถ Isuzu V-Cross นะครับจากบริษัท Isuzu ตะวันออกนะครับนำเข้ามาตกแต่งล้อแม็กนะครับในวันนี้ก็จะเป็น Toyota Open Country เอ ที สาม นะครับขนาด สอง หก ห้า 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 ยี่สิบ กับ Mac Off Road นะครับ Mega เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับขนาด ยี่สิบคูณเก้า นะครับ หก รู คุณสมบัติของยางนะครับ Toyo เอ ที สาม เนี่ยก็คือยางเนี่ยมีความนุ่มนะครับมีความสปอร์ตสามารถวิ่งบนทางถนนได้ทางเรียบได้และทางขรุขระได้นะครับและจะมีเสียงรบกวนที่น้อยกว่า ครับผมก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เดี๋ยวจะนำเจ้า Isuzu V-Cross นะครับเข้าไปติดตั้งกันเลยครับผม เราจะมาพูดถึงข้อดีนะครับของยางโตโยไทนะครับ Open Country เอ ที สาม เพิ่มเติมนะครับผมมีหน้ายางที่กว้างขึ้นนะครับทำให้การขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับขับได้ทั้งถนนแห้งและถนนเปียกและยังขับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับในทางขรุขระการจัดเรียงหน้ายางที่ดีนะครับที่เป็นระเบียบเนี่ยทำให้มีเสียงรบกวนที่เบาบางลงตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนนะครับการประกอบล้อยางนะครับเข้าไปในตัวรถ Isuzu V-Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาหล่อแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย